สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำขนมถ้วยกะทิใบเตยค่ะ แต่จะหยอดลงพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใช้ใบเตยค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ สิบใบค่ะ มาตัดหรือซอยใส่ในเครื่องปั่นของเราค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นใบเตยให้ละเอียดค่ะใบเตยปั่นละเอียดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ส่วนผสมทำตัวแป้งค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งมัน ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว ตามด้วยหัวกะทิค่ะ จะกรองหนึ่งรอบค่ะ มาทำในส่วนของหน้ากะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า ใส่เกลือ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ตีผสมพอให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิค่ะ กรองกะทิหนึ่งรอบค่ะ นำซึ้งตั้งน้ำใส่ใบเตยค่ะ ไฟแรงนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะวางพิมพ์ซิลิโคนของเราลงไปค่ะ อุ่นพิมพ์สักห้านาทีค่ะ ชั้นที่หนึ่งเราจะหยอดตัวขนมถ้วยลงไปค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีค่ะ พอใสๆก็คือสุกแล้วค่ะ ถึงจะหยอดกะทิทับลงไปค่ะ จะหยอดตัวแป้งกับหัวกะทิค่ะ สลับกันค่ะ แกะออกจากพิมพ์และหน้าตาน่ารักค่ะ ในสูตรนี้ยังแอบทำใส่ถ้วยพิมพ์ลูกส้มค่ะ ได้สองถ้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนขนมถ้วยทั่วๆไปนี่ละค่ะ ใส่ตัวแป้งลงไป พอตัวแป้งสุกก็ใส่หน้ากะทิค่ะ ถ้าเพื่อนจะทำเพื่อนมีถ้วยไซส์ไหนก็สามารถทำได้ค่ะ หรือจะใส่ไซส์ขนมถ้วยทั่วๆไปก็ได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ แป้งก็หนึบหนับ กะทิก็อร่อยค่ะ หวานกำลังดีค่ะ ถ้าคนชอบความหวาน ถ้าคนไม่ชอบหวานลดน้ำตาลค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ